สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่ออสูรหรืออสุรกายนะครับ พอพูดคำนี้เนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงภาพยักษ์ตัวใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ หรือบางทีก็อาจจะเหมารวมไปกับพวกเปรตผีอะไรแบบนี้ไปเลย
ใช่ค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจแบบนั้น
แต่ว่าข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยมาจากข้อความชื่ออสุรกายะ From Heaven to Underworld Realms นะครับ มันทำให้เห็นเลยว่าโลกของอสูรหรือที่เรียกว่าอสุรกายภูมิเนี่ยเออจริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ
อืม ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้มากค่ะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาสำรวจกันว่าภพภูมินี้มันกว้างใหญ่แค่ไหน คือข้อมูลบอกว่าพื้นที่เนี่ยมันตั้งแต่แถวๆใกล้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นู่นเลย ไปจนถึงเอ่อมิติที่มืดๆสุดขอบจักรวาลเลยนะครับ
ค่ะ กว้างมากจริง
แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือ อสุรกายในภพนี้ไม่ได้มีแบบเดียว แต่แบ่งได้ถึง สาม ประเภทหลักๆ ที่แบบต่างกันสุดขั้วเลย
ๆ ใช่ค่ะ แตกต่างกันมาก
จากข้อมูลที่ได้มานะครับ ดูเหมือนว่าการแบ่งอสุรกายออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ เนี่ย มันมีนัยสำคัญนะ คือเหมือนจะเกี่ยวกับผลกรรมที่ทำมาใช่ไหมครับ อยากให้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยครับว่าการแบ่งประเภทเนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องกรรมได้บ้าง
ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าการแบ่งประเภทอสุรกายเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความละเอียดซับซ้อนของกฎแห่งกรรมจริง ๆ นะคะ
ครับ
คือมันไม่ใช่แค่การแบ่งแบบหยาบๆ ว่าดีหรือชั่ว ขาวหรือดำอะไรแบบนั้น แต่ผลของการกระทำแม้ว่าจะอยู่ในภพภูมิที่เรียกรวมๆว่าเป็นอบายภูมิ หรือภพที่เอ่อเต็มไปด้วยความทุกข์เนี่ย ก็ยังมีความแตกต่างหลากหลายกันอย่างมหาศาลเลยค่ะ
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก หรือว่าประเภทของกรรมที่แต่ละตนได้สร้างเอาไว้ค่ะ
แสดงว่าแม้แต่ในกลุ่มที่เรียกว่าอสูรเหมือนกันเนี่ย ก็ยังรับผลกรรมไม่เท่ากันเลย แล้วสามประเภทหลักๆ ที่ว่ามีอะไรบ้างครับ พอจะอธิบายภาพรวมคร่าวๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ตามข้อมูลเขาจำแนกไว้ชัดเจนเลยนะคะ คือ หนึ่ง เรียกว่าเทวอสุรกาย
เทวอสุรกาย
ค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยข้อมูลบอกว่าอาศัยอยู่ในอสูรภพ ซึ่งน่าแปลกใจนะคะ คือตำแหน่งที่อยู่เนี่ยไม่ไกลจากสวรรค์เลย อยู่แถวๆใต้ฐานของเขาพระสุเมรุ ใกล้กับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มากๆเลยค่ะ
โอ้โห ใกล้สวรรค์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สองคือเปตะอสูรกาย กลุ่มนี้จะพบได้ปะปนอยู่กับพวกเปรตในโลกมนุษย์ของเรานี่แหละค่ะ
อ๋อ อยู่ในโลกมนุษย์
ค่ะ และ สาม คือนิรยะอสูรกาย กลุ่มนี้ถือว่าทุกข์ทรมานที่สุดเลย ถูกจองจำอยู่ในโลกันตนรก
โลกันตนรก
ซึ่งเป็นดินแดนที่แบบมืดมิด แล้วก็หนาวเย็นเยือกมากๆ อยู่ไกลถึงสุดขอบจักรวาลเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ฟังดูแตกต่างกันมากจริง ๆ โดยเฉพาะกลุ่มแรกเทวอสุรกายนี่น่าทึ่งมากนะครับ ที่บอกว่าอยู่ใกล้สวรรค์
ค่ะ
แล้วข้อมูลยังบอกอีกว่า จริง ๆ แล้วพวกเขาคืออดีตเทพบุตรจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตรงนี้แหละครับที่มันชวนให้สงสัยมากๆว่า เอ๊ะทำไมเทพถึงกลายมาเป็นอสูรได้ล่ะครับ
อืม
ทั้งๆที่ก็ถูกจัดอยู่ในอบายภูมินะ แต่กลับยังดูสง่างาม ร่างกายใหญ่โตคล้ายเทพอยู่เลย มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือปมที่น่าสนใจที่สุดของเทวอสุรกายเลยก็ว่าได้นะคะ
ครับ
ที่พวกเขายังคงรูปลักษณ์คล้ายเทพ มีฤทธิ์เดชอยู่บ้างเนี่ย ก็เพราะอานิสงส์ของบุญเก่าที่เคยทำไว้สมัยอยู่บนสวรรค์ยังส่งผลอยู่ค่ะ
อ๋อ บุญเก่ายังมี
ใช่ค่ะ แต่ว่าการกระทำบางอย่างในภายหลังเนี่ยแหละ ที่ทำให้พวกเขาต้องเปลี่ยนสถานะลงมา
แล้วการกระทำที่ว่านั้นคืออะไรครับ
อะไรที่ทำให้เทพตกสวรรค์ได้ขนาดนั้น
อืม
มีเรื่องราวที่เป็นต้นกำเนิดอธิบายไว้น่าสนใจค่ะ คือเล่าว่าเดิมทีเนี่ยอสูรกลุ่มนี้เป็นผู้ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่ก่อนนะคะ
ครับ
แต่ต่อมาเมื่อท้าวสักกะเทวราช หรือที่เราคุ้นๆกันว่าพระอินทร์ ซึ่งในอดีตชาติคือมัคคมานพอะค่ะ ท่านสร้างบุญบารมีไว้เยอะมาก พร้อมกับคณะเพื่อนๆ พอท่านได้มาอุบัติบนสวรรค์ชั้นนี้ พวกอสูรเดิมที่อยู่ก่อนก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมา
อ๋อ ไม่พอใจที่มาใหม่
ประมาณนั้นค่ะ แล้วท้าวสกะทำยังไงต่อครับ ท้าวสกะก็เลยวางอุบายค่ะ จัดงานเลี้ยงฉลองใหญ่เลย แล้วก็นำเครื่องดื่มทิพย์ที่เรียกว่าน้ำคันธบาล
น้ำคันธบาล
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วมันคือสุราทิพย์อย่างดีเลยนะคะ เอามาให้เหล่าอสูรเดิมดื่มกัน พออสูรเหล่านั้นดื่มเข้าไปมากๆ ก็เกิดความเมาไมายขาดสติสัมปชัญญะไปหมดสิ้นเลยค่ะ
จังหวะนั้นเองท้าวสกะก็เลยจัดการ
ใช่ค่ะท้าวสกะก็ให้บริวารช่วยกันจับอสูรที่เมาเมาเหล่านั้น โยนลงมาจากยอดเขาพระสุเมรุทั้งหมดเลย
โหโยนลงมาเลย
ค่ะ อสูรเหล่านั้นพอตกลงมาถึงเชิงเขาพระสุเมรุ พอสร่างเมาก็พบว่า อ้าว ตัวเองถูกไล่ออกจากสวรรค์ซะแล้ว ก็เลยต้องสร้างเมืองใหม่ขึ้นตรงนั้นล่ะค่ะ เรียกว่าอสูรภพ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าการตกสวรรค์ของพวกเขาเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากความชั่วร้ายโดยตรง แต่เป็นผลมาจากเอ่อความประมาทกับการขาดสติในตอนนั้นเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญเลย การตกสวรรค์ของเทวอสูรกายอย่างที่เราอาจจะคุ้นชื่อ เช่น พระราหูอสูรเนี่ยนะคะ
ครับ พระราหู
พวกเขาเป็นผู้สั่งสมความชั่วมาตลอดนะคะ มันเหมือนเป็นเอ่ออุบัติเหตุทางกรรมที่ทำให้สถานะเปลี่ยนไป
อืม น่าคิดนะครับ
แต่ด้วยบุญเดิมที่เคยเป็นถึงเทพชั้นดาวดึงส์พวกเขาจึงยังคงมีกายทิพย์ที่ใหญ่โตแล้วก็มีฤทธิ์เดชอยู่บ้าง ซึ่งเป็นจุดที่แตกต่างจากอสูรประเภทอื่นอย่างชัดเจนเลยค่ะ
เป็นกรณีที่ชวนคิดจริง ๆ นะครับว่า บุญเก่าก็ส่วนบุญเก่า แต่ความประมาทแค่แป๊บเดียวก็ส่งผลกระทบใหญ่หลวงได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้พวกเขายังมีความทุกข์อยู่ไหมครับ ในเมื่อยังดูดีมีฤทธิ์อยู่
ถึงแม้จะมีฤทธิ์มีรูปร่างคล้ายเทพ แต่ก็ยังจัดอยู่ในอบายภูมินะคะ ความทุกข์หลักๆ ของเทวอสูรกาย อาจจะไม่ใช่ความทุกข์ทางกายโดยตรงค่ะ
ครับ
แต่เป็นความทุกข์ทางใจมากกว่า เช่น ความเดือดเนื้อร้อนใจ ความริษยาเทพบนสวรรค์ หรือความขัดข้องใจที่ตนเองต้องตกระกรรมลำบากลงมา รวมถึงการต้องสู้รบกับเหล่าเทพอยู่เรื่อยๆ อย่างที่เราเคยได้ยินตำนานสงครามเทพอสูรนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนขึ้นมากสำหรับกลุ่มแรก ทีนี้จากกลุ่มที่ยังพอมีบุญ มีฤทธิ์อยู่ใกล้สวรรค์ ข้อมูลพาเราไปดูอีกสองกลุ่มที่ดูเหมือนจะเผชิญความทุกข์ในระดับที่ต่างกันลิบลับเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ต่างกันมากค่ะ
เริ่มที่กลุ่มเปตสุรกายก่อนเลยครับ เป็นยังไงครับกลุ่มนี้
ค่ะสำหรับเปตสุรกายกลุ่มนี้ ข้อมูลระบุว่าจัดอยู่ในภพภูมิเดียวกับเปรตเลยค่ะ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นเปรตจำพวกหนึ่งก็ได้ แต่ว่ามีระดับความทุกข์ที่รุนแรงกว่าเปรตทั่วไปนะคะ
ครับ ทุกข์กว่าเปรตทั่วไป
ความทุกข์ที่เป็นแกนหลักเลยก็คือความหิวโหยค่ะ หิวแบบแสนสาหัส แล้วก็ต่อเนื่องยาวนานมากๆ
ความหิวโหย เอ่อ แล้วรูปร่างหน้าตานี่ต่างจากภาพจำเปรตที่เราเคยได้ยินไหมครับ เช่นแบบผอมสูงสูง ปากทะลุเข็มอะไรแบบนั้น
เน้นย้ำคือรูปร่างลักษณะที่เรียกว่าวิปลาส
วิปลาส
ใช่ค่ะ คือผิดรูปผิดร่างไปจากปกติอย่างน่าเกลียดน่ากลัวมากๆ ไม่ใช่แค่ผอมสูงแบบภาพจำเดิมๆนะคะ แต่จะมีร่างกายที่ไม่สมส่วนอย่างรุนแรง บิดเบี้ยวพิกลพิการ แบบว่ามีอวัยวะที่ประหลาดหรืออยู่ในสภาพที่น่าสยดสยอง ซึ่งรูปลักษณ์เหล่านี้ก็เป็นไปตามผลกรรมเฉพาะตัวที่แต่ละตนได้สร้างมาค่ะ
โห ฟังดูน่ากลัวกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วพวกเขาอาศัยอยู่ที่ไหนกันครับ ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดไหม
ใช่ค่ะ กลุ่มเปตสุรกายนี้สามารถปะปนอยู่กับมนุษย์ได้ง่ายกว่าเทวสุรกายมากเลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
พบได้ตามป่าเขาที่เปลี่ยวร้าง ป่าช้า หรือแม้แต่บริเวณที่สกปรกรกร้างในเขตชุมชนก็มีค่ะ ด้วยความที่อยู่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์นี่เองทำให้เปตสุรกายจัดเป็นกลุ่มที่มีโอกาส สื่อสารหรือปรากฏให้มนุษย์รับรู้ได้มากที่สุดค่ะ
ปรากฏให้รับรู้เพื่ออะไรล่ะครับ
จุดประสงค์หลักๆเลยก็คือการขอส่วนบุญค่ะ
อ๋อ ขอส่วนบุญ
ใช่ค่ะ ด้วยความทุกข์ทรมานจากความหิวโหยอย่างรุนแรง พวกเขาจึงพยายามสื่อสารกับญาติหรือผู้ที่พอจะมีเมตตา เพื่อขอให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เพื่อที่พวกเขาจะได้รับผลบุญนั้น แล้วก็บรรเทาความทุกข์ลงได้บ้าง นี้จึงเป็นที่มาของเรื่องเล่าหรือความเชื่อเกี่ยวกับการทำบุญให้เปรตที่เราได้ยินกันบ่อยๆนั่นเองค่ะ
น่าสนใจนะครับที่รูปร่างวิปลาสนั่น สะท้อนกรรมเฉพาะตัว ถึงแม้ข้อมูลอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดว่ากรรมแบบไหนส่งผลให้รูปร่างเป็นแบบใดเป๊ะๆ
ใช่ค่ะ
แต่ก็เป็นการย้ำเตือนถึงผลของการกระทำที่ส่งผลโดยตรงต่อสภาวะของผู้รับกรรมจริงๆนะครับ
ถูกต้องค่ะ
และการที่พวกเขาอยู่ใกล้มนุษย์นี่เอง ทุกคงเป็นเหตุผลว่าทำไมเรื่องราวเกี่ยวกับเปรตหรืออสูรประเภทนี้ถึงมีอยู่ในนิทานตำนานพื้นบ้านเยอะแยะไปหมดเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ความใกล้ชิดกับมิติของมนุษย์ทำให้เรื่องราวของเปรตอสุรกายถูกเล่าขานต่อๆกันมามากที่สุดในบรรดาอสูรทั้งสามประเภทเลยค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วก็ทั้งน่ากลัวแล้วก็น่าสงสารนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราเดินทางมาถึงกลุ่มสุดท้ายที่ข้อมูลบอกว่าเป็นกลุ่มที่ทุกข์ทรมานแสนสาหัสที่สุดในบรรดาอสุรกายทั้งหมด
ค่ะ กลุ่มสุดท้าย
นั่นคือ นิรยะอสุรกาย แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าน่าจะเกี่ยวกับนรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คำว่านิรยาก็หมายถึงนรก แต่ว่าโลกันตนรกที่นิรยาอสุรกายอาศัยอยู่นั้น มีลักษณะพิเศษแล้วก็น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านรกคุมหลักๆ ที่เราอาจเคยได้ยินชื่อกันมานะคะ
มันเป็นสถานที่แบบไหนครับ โลกันตนรกเนี่ย
ตามข้อมูลอธิบายว่าโลกันตนรกคือช่องว่างขนาดมหึมาเลยค่ะ ที่อยู่ระหว่างขอบของจักรวาลสามแห่งมาบรรจบกัน
จักรวาลสามแห่งมาเจอกัน
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพจักรวาลกลมๆสามอัน มาวางชิดกัน ช่องว่างสามเหลี่ยมเว้าๆตรงกลางนั่นแหละค่ะ คือโลกันตนรก
อ๋อ
มันเป็นบริเวณที่มืดสนิทอย่างแท้จริงเลยนะคะ เพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หรือดวงดาวใด ๆ ก็ส่องไปไม่ถึงเลย แล้วที่สำคัญคือมันหนาวเย็นเยือกอย่างสุดขั้วเลยค่ะ
โอ้แค่ฟังก็รู้สึกหดหู่แล้วครับ แล้วรูปร่างลักษณะของนิรยาสุรกายเป็นยังไงครับ ในเมื่ออยู่ในที่มืดขนาดนั้น
ข้อมูลให้ภาพที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะว่า รูปร่างของนิรยาสุรกายจะคล้ายๆกับค้างคาวขนาดใหญ่นะคะ
คล้ายค้างคาว
แต่มีลักษณะพิเศษคือ มีเล็บยาวแหลมคม เหมือนตะขอทั้งที่มือและเท้าเลย เล็บพวกนี้ไม่ได้มีไว้ต่อสู้เป็นหลักนะคะ แต่มีไว้เพื่อใช้เกาะเกี่ยวตัวเอง ไว้กับผนังของขอบจักรวาลในความมืดมิดนั้น เพื่อไม่ให้ร่วงหล่นลงไปข้างล่างค่ะ
โอ้โห ต้องเกาะผนังตลอดเวลา ในความมืดและความหนาวเย็น แค่นี้ก็ทรมานน่าดูแล้วนะครับ ยังมีความทุกข์อื่นอีกเหรอครับ
มีค่ะ และหนักหนาสาหัสกว่ามากเลยค่ะ ความทุกข์หลักๆ ของพวกเขานอกจากความหนาวเย็นที่กัดกินร่างกายตลอดเวลาแล้ว ยังมีความหิวโหยที่รุนแรงไม่แพ้เปตอสุรกายเลย
ครับ
แต่สิ่งที่ต่างออกไป คือวิธีที่พวกเขาพยายามดับความหิวนั้นค่ะ
พวกเขาทำยังไงครับ
เมื่อความหิวโหยมันทรมานถึงขีดสุดนะคะ ด้วยอำนาจของกรรมเนี่ย นิรยาสุรกายจะมองเห็นอสุรกายตนอื่น ๆ ที่เกาะอยู่ใกล้ ๆ กันนั้น กลายเป็นอาหารอันโอชะน่ากินไปในบัดดลเลยค่ะ
เห็นเพื่อนเป็นอาหารเหรอครับ
ใช่ค่ะ ด้วยสัญชาตญาณที่มันถูกบีบคั้น พวกเขาก็จะโผล่เข้าตะครุก หรือทำร้ายกันเองเพื่อหวังจะกินเป็นอาหาร
แต่ผลลัพธ์คืออะไรครับ กินได้จริงๆหรอ
ไม่ได้ค่ะ การต่อสู้กันในความมืด แล้วก็บนผนังที่มันลื่นๆนะคะทำให้พวกเขาพลาดท่า พลัดตกลงมาจากผนังขอบจักรวาล
ตกลงไป
ค่ะ แล้วเบื้องล่างที่พวกเขาร่วงลงไปนั้นไม่ใช่พื้นดินธรรมดานะคะ แต่เป็นห้วงน้ำกรดเย็นจัดที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ
น้ำกรดเย็นจัด โห แล้วพอตกลงไปจะเป็นยังไงต่อครับ
พอร่างของนิรยาอสุรกายตกลงไปสัมผัสกับน้ำกรดนั้น ร่างกายก็จะถูกกัดกร่อนจนแหลกสลาย ละลายหายไปในพริบตาเลยค่ะ
ละลายหายไป
แต่ด้วยวิบากกรรมที่ยังไม่หมดสิ้นนะคะ พวกเขาก็จะกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ในสภาพเดิมทันทีณจุดที่เหนือผิวน้ำกรดนั้น
ฟื้นขึ้นมาอีก
อีกครั้ง วนเวียนรับทุกข์ทรมานแบบนี้ไม่สิ้นสุด ทั้งจากความหนาว ความหิว การทำร้ายกันเอง แล้วก็การตกลงไปในน้ำกรดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นวัฏจักรที่น่าสะพรึงกลัวมากจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห เป็นวงจรแห่งความทุกข์ที่แทบจะมองไม่เห็นทางออกเลยจริง ๆ นะครับ ฟังแล้วรู้สึกถึงความรุนแรงของผลกรรมได้อย่างชัดเจนเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ด้วยสถานที่ตั้งที่อยู่ห่างไกลสุดขอบจักรวาลแบบนั้น บวกกับลักษณะการลงทัณฑ์ที่รุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนทำให้นิรยาสุรกายแทบจะไม่มีโอกาสหลุดพ้นได้เลย หรือแม้แต่จะส่งผลกระทบใดๆมาถึงโลกมนุษย์หรือภพภูมิอื่นๆ ก็ได้เลยค่ะ ต่างจากเทวาสุรกายที่ยังมีฤทธิ์มีปฏิสัมพันธ์กับภพอื่น หรือเปตะอสุรกายที่ยังพอมาขอส่วนบุญจากมนุษย์ได้
ครับ
การตกไปอยู่ในโลกันตนรกนี้ จึงสะท้อนถึงผลของกรรมที่ต้องบอกว่าหนักหน่วงอย่างยิ่งยวดจริง ๆ ค่ะ
พอเราได้สำรวจภาพรวมของอสุรกายทั้ง สาม ระดับ ตั้งแต่เทวอสุรกายที่เชิงเขาพระสุเมรุ ซึ่งใกล้สวรรค์ แต่ก็ยังทุกข์ใจ เปตอสุรกายที่หิวโหยปะปนในโลกมนุษย์ ไปจนถึงนิรยะอสุรกายที่ทนทุกข์ในโลกันตนรกอันไกลโพ้น ก็ยิ่งทำให้เห็นภาพความแตกต่างมหาศาลเลยนะครับ ทั้งสถานที่รูปร่าง และก็ระดับความทุกข์ทรมานที่ได้รับ มันช่างหลากหลายเหลือเกิน
ใช่ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เหมือนกระจกสะท้อนกลับมาที่หลักการสำคัญเลยนะคะ นั่นคือการทำงานที่ละเอียดและซับซ้อนของกรรม หรือการกระทำของเรานั่นเอง
ครับ
จะเห็นได้ว่าแม้แต่การกระทำที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ความชั่วร้ายโดยตรง อย่างความประมาท หรือการขาดสติของเหล่าอสูรเดิมบนดาวดึงส์ก็ส่งผลให้สถานะเปลี่ยนไปได้
อืม
หรือหากเป็นกรรมที่เกิดจากความโลภ ความเห็นแก่ตัว หรือความตระหนี่ ก็อาจนำไปสู่สภาวะวิปลาสและความหิวโหยไม่สิ้นสุดของเปตะอสุรกาย และแน่นอนว่ากรรมที่หนักหน่วงอย่างยิ่ง เช่น การทำร้ายพ่อแม่ ผู้มีพระคุณ การทำลายพระพุทธศาสนา หรือการสร้างความแตกแยกในหมู่สงฆ์ก็ย่อมนำไปสู่การรับผลที่รุนแรงที่สุดในโลกันตะนรกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ
ซึ่งถ้ามองให้ลึกไปอีกนะครับ ต้นตอของกรรมหรือการกระทำทั้งทางกายวาจาใจทั้งหมดนี้เนี่ย มันก็ล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากจิตที่ยังมีการปรุงแต่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถูกขับเคลื่อนด้วยตัณหา หรือความอยากความทะยานอยากในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความอยากในกาม ความอยากในภพหรือความอยากในความไม่มีภพที่ผลักดันให้เกิดการกระทำแล้วก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปในสังสารวัฏนี้
ก็หวังว่าการที่เราได้มาเจาะลึกเรื่องราวของอสุรกาย ในแง่มุมต่างๆ วันนี้นะคะ จะช่วยเปิดมุมมองให้เห็นถึงความลึกซึ้ง และความหลากหลายของภพภูมิต่างๆ ในคำสอนทางพุทธศาสนาได้มากขึ้นค่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องผีสางเทวดาแบบผิวเผิน แต่เป็นระบบที่สะท้อนผลแห่งการกระทำที่ซับซ้อน แล้วก็มีความยุติธรรมในตัวเองอย่างน่าทึ่งทีเดียว
ครับ เป็นการสำรวจที่น่าสนใจและก็ชวนคิดตามมาก ๆ เลยทีเดียว ก่อนจะจากกันไปในวันนี้อาจจะมีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะครับ
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่า เมื่อเราเห็นถึงความกว้างใหญ่และความหลากหลายที่ซ่อนอยู่ แม้แต่ภายในภพภูมิที่เรียกว่าอสูรเพียงภพเดียวแล้วเนี่ย มันอาจจะชวนให้เรากลับมามองการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ ของตัวเองในแต่ละวันนะคะ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ทั้งที่ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่โต
ครับ
การกระทำเหล่านั้นมันกำลังก่อร่างสร้างผลอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นอยู่หรือเปล่า ในวงจรแห่งกรรมอันซับซ้อนนี้
น่าคิดมากครับ หรืออีกมุมหนึ่งจากเรื่องราวของเทวอสุรกาย การที่แม้แต่เทพผู้มีบุญญาธิการมาก ยังสามารถพลาดพลั้ง ตกจากสวรรค์ได้เพียงเพราะความประมาทหรือการขาดสติเพียงชั่วขณะ
อืม ใช่ค่ะ
มันสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการมีสติ รู้ตัวอยู่เสมอ ในทุกขณะของการดำเนินชีวิตประจำวันของเรามากน้อยแค่ไหน น่าคิดนะครับ